สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมวันนี้วันปิดยอดสิ้นเดือนนะครับวันที่สามสิบ กันยายนนะครับวันสุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วนะครับวันปิดยอดกัน นะครับผมก็ยอด เดือนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมในระดับหนึ่งนะ ไว้สู้กันใหม่เดือนหน้านะครับผมก็ แซมขอบคุณก่อนเลยนะครับขอบคุณคุณลูกค้าที่มั่นใจและเชื่อใจ ในตัวแซมในการออกรถกับแซมนะครับผมก็รถที่แซมคัดให้กับคุณลูกค้าทุกๆคันเนี่ยรับรองเลยว่าสวยปิ๊งตรงปก ไม่จกตาแน่นอนนะครับผม confirm นะครับแซม confirm แน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ รถ ในลานตอนนี้ก็โล่งละเตรียมตัวที่จะรองรับในส่วนของล็อตใหม่เข้ามาละตอนนี้เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Vios นะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ Vios เข้ามาเพิ่มเติม นะครับผมรวมไปถึงตัวนี้ บี วาย ดี นะครับ บี วาย ดี ตัวนี้ เป็นออโต้สามนะครับสีฟ้าสวยเชียวนะ แต่ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าไม่รู้หรือไม่แน่ใจว่าจะได้ขายให้กับคุณลูกค้าหรือเปล่าก็อาจจะติดในส่วนของหน่วยงานทดแทนหน่วยงานล็อกเช่าสั้นอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมาให้ดูก่อน เป็นภาพรวมๆนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้า เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เบิก กุญแจนะครับผมรวมไปถึงเจ้าตัวนู้นด้วย Civic นะครับเจน ล่าสุดเลยนะครับปียี่สิบสามเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม นะ โอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะเหมือนเดิมนะครับ แซมฝากกดติดตาม ช่องรถหมดสัญญาเช่าดีๆที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้แซมด้วยนะครับผมฝากขอบพระคุณล่วงหน้าก่อนเลยจากหัวใจนะครับผมมาเดี๋ยวมาในส่วนของ ในโกดังก่อนนะครับผมก็เริ่มจากเจ้าตัวนี้เลยนะ บี วาย ดี นะตัว Atto สามตัวนี้นะ <coughs> เพิ่งเข้ามาเลยนะครับอย่างที่บอกนะ ยังไม่ confirm นะครับว่าจะได้ขายกันหรือเปล่านะ จะติดในส่วนอะไรบ้างเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะให้ดู นะครับนี่มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะหมดสัญญาเช่า นะนี่มาแล้ว Atto สามนะครับ นี่ บี วาย ดี ย่อมาจาก Build Your Dream นะ <coughs> นี่นะ นี่นะครับผม นี่ตัวนี้นะ ในส่วนของเลขไมล์ปีอะไรเนี่ยบอกเลยว่า ยังไม่ทราบนะครับพอรถเพิ่งเข้านะ เอาเป็นว่าแซมมาประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วกันว่ารถหมดสัญญาเช่ามีรถไฟฟ้าปลดมาบ้างแล้วแต่ขายได้หรือขายยังไม่ได้ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาเดี๋ยวไปต่ออีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเช่นกันนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic ตัว Hybrid นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ยังไม่การันตีว่าจะได้ขายให้กับคุณลูกค้าทั่วๆไปหรือเปล่านะมาดูก่อนก็แล้วกันนะแซมพามาชมก่อนก็แล้วกันนะครับผม โฉมล่าสุดเลยนะครับนี่ Civic ตัว Hybrid นะครับตัวนี้นะนี่นะตัวนี้ ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าได้หรือไม่ได้นะให้ดูก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะ มาเอาคันที่ขายได้ดีกว่านะครับขายได้แน่นอนคือ รถครอบครัวนะครับตัวนี้ ฮุนได เอช วัน นะครับ ตัวนี้ ขายได้นะครับสำหรับเจ้า Hyundai เอช วัน คันนี้นะขายได้นะ คันนี้เป็นรถปี สองพัน เดี๋ยวนะฮะขอดูก่อน เป็นรุ่น Deluxe นะครับ เอช วัน รุ่น Deluxe ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอันนี้ขายได้นะยังว่างอยู่นะครับผม นี่นะ ว่างอยู่นะอันนี้ ต่อมาคันนี้ก็ขายได้นะครับมีราคามาแล้วคือ โตโยต้า Alphard สองจุดห้า Hybrid นะครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร คันนี้ราคา หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ว่างอยู่นะครับแต่คันนี้แซมบอกก่อนเลยว่ารถสวยแต่กุญแจรีโมท มีแค่หนึ่งดอกนะครับแจ้งก่อนเลยนะครับมีหนึ่งดอกนะคันนี้รถสวยปิ๊งเลยภายในเลี่ยมๆนะครับมีสลงสลูปด้วยนะยังนี่นะ มา มาเดี๋ยวมาต่อตัว Isuzu Mu X ดีกว่านะครับผม คันนี้ ล็อตนี้ของเจ้าตัวนี้นะครับเข้ามาสี่คันนะครับ มีหนึ่งคันจอดอยู่ที่โกดังบางนาคือเจ้าคันนี้คือเลขไมล์น้อยสุดแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับเป็นตัวท็อป ของเครื่อง สามพัน ขับสองนะครับเครื่อง สามพัน ขับสอง รุ่น The Onyx นะครับ คันนี้เลขราคาอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะสำหรับคันนี้นะครับผม เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ จะมีไมล์แสนสี่หมื่นไมล์แสนห้าหมื่นไมล์มีไมล์แสนห้าหมื่นก็ขายราคาเจ็ดสองสองนะครับแต่ถ้าเกิดไมล์แสนเจ็ดกับแสนเก้าจะขายราคา เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะ ส่วนคันนี้ติดจองจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะ คันไหนที่มันติดจองหรืออะไรไงแซมก็จะข้ามไปนะครับ จะข้ามไปนะ จะได้ไม่เสียเวลานะ ส่วนสองคันด้านหน้านี้ลูกค้าแซมเองนะครับ รถตู้คันนี้ลูกค้าแซมเตรียมตัวรับต้นเดือนหน้าวันที่สองนะครับ จากชลบุรีนะครับ เป็นปี สิบเก้า หน้ายาวเกียร์ธรรมดาไมล์ สองหมื่น คิดดูแล้วกันเตรียมรับรถวันที่สองนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ส่วนคันนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดาไมล์ สี่หมื่นห้าพัน ก็เตรียมรับรถเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สองคันนี้ของเดือนหน้าแล้วนะ เดือนนี้พอแล้ว แซมพอแล้วนะครับ จบแล้วนะครับผม มา มา เดี๋ยวพาไปดูลานข้างนอกละ พาไปดูข้างนอกดีกว่า แดดล่มๆละ แดดล่มลมตกแล้วนะครับผมมาละ ก็ถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่โกดังบางนานะครับ แนะนำเลยนะ โทรหาแซมก่อนเข้ามาชมรถหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ติดในส่วนของร่มเสื้อแขนยาวหมวกด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นลานกลางแจ้งแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะ มันจะค่อนข้างร้อน นี่ก็สี่โมงเย็นละ พระอาทิตย์เพิ่งตก นี่นี่เพิ่งตกนะครับผม นี่ แถวแรกแถวนี้ก็คือเป็นรถที่เพิ่งกลับมาจากปรับสภาพนะครับ หลายๆคัน บางคันก็ยังไม่เตรียมตัวที่จะไปปรับสภาพนะครับผม นี่ นี่นะ ก็จะมีเนี่ยโซนนี้ทั้งหมดนะครับผม นี่ทั้งนั้นเลยนะ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาถามว่ายังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่นะครับ แต่ไมล์ก็จะขยับขึ้นมาแล้วนะครับ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ ไมล์ไม่ข้าม ห้าหมื่น ไม่มีเหลือแล้วนะครับ เพราะว่าเราขายราคาเท่ากันนะครับ แซมขายเท่ากัน ลูกค้าก็จะเลือกแต่ไมล์ที่น้อยๆก่อนเนาะนะครับ ขายเท่ากันทั้งหมดนะครับผม ส่วนพวกตู้คาโก้แบบนี้ยังว่างอยู่นะครับ ตู้คาโก้แบบเนี้ย อ่า อย่างคันเนี้ยรู้สึกจะเลขไมล์อยู่เท่าไหร่อะหลักหมื่นนี่แหละนะครับ ราคาอยู่ สาม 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 เก้า ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างเงี้ยนะครับผม วีออส มีคันนึงหลุดจองนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ หลุดจองนะครับผม ส่วนตู้ในส่วนของตู้อลูมิเนียมมีว่างอยู่สามคันนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะแซมพามาดูตัวหน้านี้ก่อนหน้าหมูป่าสองคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับนี่ไมล์เจ็ดหมื่นกับไมล์แสนเจ็ดนะครับ <coughs> ปียี่สิบนะครับยังว่างอยู่ราคาสาม สาม สาม สามแสนสามหมื่นสามพันนะครับทั้งสองคันนี้นะไมล์ไอตู้คาโก้เตี้ยเนี่ยไมล์เจ็ดหมื่นแปดส่วนคันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะครับสามแสนสามหมื่นสามพันบาทนะนี่นะมาสี่ประตูตัวเตี้ยก็มีที่แซมคัดไว้อยู่อีกประมาณคันสองคันนะครับใครสนใจยังไงก็ทักหรือโทรมาสอบถามแซมเพิ่มเติมได้เบอร์เอ่อได้เอ่อได้ตามเบอร์ในคลิปวิดีโอชุดนี้ก็แล้วกันเนาะเบอร์แซมนะครับเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมนะมาต่อมา Majesty รุ่นเอ่อ Deluxe เอ้ยไม่ใช่รุ่น Grand นะครับ Majesty คันนี้รุ่น Grand ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะครับฟังไม่ผิดนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับยังว่างอยู่นะครับไมล์ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรปี สองพันยี่สิบ รุ่นแกรนรุ่นท็อปสุดนะครับผมยังว่างอยู่นะใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็มีสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ดนั่งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณราคาประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับหน้าหล่อนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยตัวนี้นะครับผมส่วนป้ายฟ้านะครับมีว่างอยู่สองคันนะป้ายฟ้าต้องบอกก่อนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแคปป้ายฟ้าต้องซื้อเงินสดเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นแคปป้ายเขียวก็จัดไฟแนนซ์ได้ปกติข้อแตกต่างก็คือป้ายเขียวเขาจดในเล่มคือจดกระบะบรรทุกแต่ถ้าเป็นป้ายสีเขียวเขาจะจดในเล่มจดรถนั่งสองแถวก็ feel อารมณ์เดียวกับรถสองแถวเนี่ยนะครับไฟแนนซ์เขาจะเลยจะมองว่ารถมันผิดประเภทนะต้องซื้อสดเท่านั้นนะครับนี่นะอ่าอย่างคันนี้ไมล์รู้สึกจะอยู่แสนเก้าราคาสามแสนประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้นะครับตัวนี้ซื้อสดนะส่วนอีกคันนึงไมล์สองแสนนะครับราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับประมาณนี้นี่นะตรงนี้นะครับผม นี่ นี่สี่ประตูตัวเตี้ย เนี่ยคันนี้น่าสนใจเนี่ย แซมรออยู่ไม่น้อย ดูว่าหลุดจองไหมบอกเลย เด็ดมาก ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมา มาดู Vios คันที่หลุดจองดีกว่านะครับ เป็นรถติดสติกเกอร์นะครับ พอลอกออกมาแล้วจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แบบนี้นะ ลอกออกมาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ รุ่น หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคาแปด อ่า ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบ นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นรุ่น Entry อย่างที่แซมบอกเพิ่งเข้ามา สดสดร้อนร้อนเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลย นี่ครับ เข้ามาแล้ว สาม คันนะครับ สาม คันนี้ไมล์เริ่มต้นอยู่ แปดหมื่น นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งไมล์ หนึ่งแสน นะ แซมจำไม่ได้ว่าคันไหนไมล์ หนึ่งแสน นะ แต่แซมจำได้ว่าคันนี้ไมล์ แปดหมื่น เป็นรุ่น Mid นะครับ เป็น Air Auto มีไฟตัดหมอก มีตัว Daytime นะครับ ตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เห็นไหม เห็นไหมดูไฟหน้าก็ต่างกันละ รุ่น Mid นี่ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้ เห็นไหมเนี่ยมีเส้นสายนะ แอล อี ดี แบบนี้ แล้วไฟหน้า เป็นแบบโปรเจคเตอร์ละ แต่ถ้าเป็นรุ่น Entry นะเป็นหลอดไส้ปกติต่างกันชัดเจนนะ แล้วก็ในส่วนตรงเนี้ยรุ่น Mid จะเป็นไฟตัดหมอกนะฮะนี่ ไม่แน่ใจว่าไฟ เอ้ยไม่เป็นไฟ daytime พูดทีครับ เป็น daytime อันนี้ตัดหมอกปกติ นะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย นี่ รุ่น Mid นะ รุ่น Entry จะเป็นล้อกระทะ นะครับ แล้วถ้าเป็นรุ่น Mid จะได้เบาะหนังนะครับ ข้างหลังก็หน้าตาเหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน นะครับ ไม่แตกต่างกันนะ นี่นะ นี่ ราคายังไม่ออกมานะครับ รถเพิ่งเข้า ถ้าให้แซมคาดการณ์ให้แซมเดาเรื่องราคานะ ต้องมีสองปลายๆเลยอะสองเก้าเก้าหรือสามต้นๆสามสองเก้าโดยประมาณนี้นะ ที่โกดังบางนาเข้ามาสามคัน ที่เทพรักษ์เข้ามาอยู่ประมาณห้าคันนะ นี่ ไมล์เริ่มต้น แปดหมื่น จนถึงแสนสี่ นะครับผม ถ้าเลขไมล์แสนขึ้นเนี่ยราคาต้องถูกกว่าไมล์หลักหมื่นแน่นอนนะครับผม นี่นะ นี่มาสามคันนี้นะ ใครอยากได้รูปก็ทักมาแล้วกัน เดี๋ยวส่งให้ก่อนนะครับผม ใครอยากจองล็อกทรงล็อกสิทธิ์โทรมานะครับ ในเบอร์คลิป ที่คลิป วิดีโอ ที่อยู่ในเบอร์นี้นะครับ เบอร์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอชุดนี้ ลิ้นพันกันละ มา มาดู Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้บ้างดีกว่านะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะครับ เป็นภายในเบาะหนังสี ครีม two-tone นะครับ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโล อ่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคันนี้ ราคา สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับคันนี้นะ นี่ นี่นะ มีอยู่คันเดียวนะ ปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะครับ มีอยู่คันเดียวนี่นะ นี่ไฟท้ายก็แตกด้วย เดี๋ยวเคลมให้นะ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมว่างอยู่นะ ว่างอยู่นะคันนี้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถของอาคาเนที่แซมขายเป็นตัวแทนขายเนี่ย แซมไม่เคยพูดนะครับว่ารถสวยทุกคัน แต่แซมรับประกันว่าคันที่แซมเลือกให้กับคุณคุณลูกค้าทุกคน หรือคันที่แซมเลือกที่จะถ่ายลงคลิปวิดีโอในช่องของแซม แซมการันตีครับ คือรถสวยรถเดิมนะครับ สวยก็บอมก็บอกว่าสวยเดิมก็เดิมบอกว่าเดิม โดนแซมก็บอกว่าโดนนะครับผมย้ำเลยตอกย้ำกันเลยนะครับนี่สี่ประตูตัวเตี้ยยังมีให้เลือกอยู่นะ แต่ต้องดูก่อนเลยว่าตอนนี้เลขไมล์อะไรเท่าไหร่นะครับ ต้องเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนอ่ะอย่างคันนี้ก็ สี่สองเจ็ดศูนย์ คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่ง อ่ะประมาณ เจ็ดหมื่น ก็ราคา สามเก้าเก้า นะครับ ทั้งล็อตราคา สามเก้าเก้า นะครับผม สามเก้าเก้า นะ เนี่ยเพียบ ต่อมาคันนี้คันนี้ก็สวยครับ สี่หนึ่งสามสอง ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน นะ คันนี้สวยนะ ไมล์ก็ขยับขึ้นมาแล้ว แปดหมื่นสี่พัน ราคา สามเก้าเก้า เช่นกันนะครับ ทั้งแถบเลย ด้านขวาก็มีอีกนะ แคปออโต้ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ แคปออโต้แบบนี้หมดเกลี้ยงแล้ว ไม่เหลือแล้วนะ ต้องรอล็อตใหม่นะครับ เออแซมประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง นอกจาก Vios ที่เข้ามาแล้ว จะมีในส่วนของ รีโว่ Smart Cab เตี้ย เกียร์ธรรมดารถสีขาวแบบนี้เลยนะ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมพรุ่งนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งอีกอีกนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหน้าหน้าแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นตัวเตี้ยนะครับ ไม่ได้ โฟร์ wheel นะครับ เป็นแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ได้แครี่บอยแล้วก็ได้โครงเหล็กแบบนี้นะ โครงเหล็กแบบนี้ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์และบางนา ทยอยเข้าวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ธรรมดาปีน่าจะปี ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม นี่เลยแหละ แซมเห็นแล้วล่ะนะ ไม่โฟร์วิวนะครับ นี่แซมให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือมันมาจากหน่วยงานนี่แหละ หน่วยงานเดียวกัน แต่ไม่ใช่แบบนี้เป็นตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดา มีแครี่บอย แล้วก็ได้หลังคาเหล็กแบบนี้ สีส้มนะครับผม ราคาก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ มาไปต่อนะครับ ส่วนสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ตอนนี้นะครับ มีว่างอยู่อีกหนึ่งคันนะครับผม สีขาว แต่ว่าจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะใครสนใจ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ทักหาแซมได้นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะเดี๋ยวพาไปดูเลยมีอยู่คันหนึ่ง เดินเลยมาเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงเนาะเสียเวลานิดนึงนะครับ เผื่อใครหาสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้อยู่ เดินย้อนไป นิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อยู่ไหนวะ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ โอ้ไกลเลย อยู่ด้านหน้านี้ครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วนะครับ เผื่อใครหาอยู่นะมันมีหลุดจองมาคันนึงนะครับ เมื่อกี้แซมก็เดินเลยเลยไม่ทันได้สังเกตนะครับ อ๋อเขาเอาไปเก็บงานแล้วโทษทีครับก็คือเอาง่ายๆเขาเอาไปเก็บงานแล้วแซมจองมาแล้ว ก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ ไมล์คันนั้นเนี่ยไมล์อยู่ ได้หลังคาแคดดี้บอยแบบนี้นะครับแต่เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะแม็กแบบนี้เลย ไมล์อยู่แสนสี่หมื่นกิโลเมตรนะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะ ใครหาสี่ประตูตัวเตี้ยอยู่ทักมาได้นะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูที่นี่ไปแล้วแซมจองไปแล้วเอารถไปปรับสภาพแล้ว นะครับผม เนี่ยลานตรงนี้ก็โล่งแล้วอย่างที่บอกเนาะเตรียมที่จะ รับในส่วนของ รถที่จะมีเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยโล่งหมดแล้ว นะครับโล่งหมดแล้วนะครับผม รถตู้ตอนนี้ มีว่างอีกแค่คันเดียวนะครับอีกแค่คันเดียวนะเป็นออโต้นะ รถตู้เกียร์ออโต้มีว่างอยู่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดู พวกเกียร์ธรรมดาก็ไปหมดแล้วนะครับติดจองไปหมดแล้วขายไปหมดแล้วนะครับ อ่ะมาถึงละ คันนี้ สีเงินสีเงิน นี่คันนี้นะครับสี่ประตูอ่าไม่ใช่ หน้ายาวเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เก้าเก้าเจ็ดสี่ นะแซมถ่ายรูปไว้แล้วนี่คันนี้ เก้าเก้าเจ็ดสี่ นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้นะโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยไมล์อาจจะเข้มนิดนึงแต่ราคาน่าสนใจนะครับราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับเป็นออโต้นะครับปี ยี่สิบ นะ ราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะต้องมีเก็บชิ้นงานจะมีกันชนด้านหน้าตัวนี้นะ แล้วก็ กันชนหลังรวมถึงฝากระโปรงท้ายนะข้างๆนี้ไม่มีประเด็นนะครับไม่มีอะไร เห็นไหมเนี่ยมีกันชนท้ายนะแล้วก็กันชนกับฝาหลังนี่แค่นี้นะครับผม แล้วก็พวกชายล่างต่างๆไม่มีประเด็นนะครับนี่ให้ดู หมับเขาให้เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูก่อน ปึ๊บนี่นี่นะเนี่ยไม่มีอะไรนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเพราะว่ามันเป็นมุมอับอะรถมันยาวส่วนใหญ่แซมจะเจอก็คือจะไปเบียดพวกฟุตบงฟุตบาท นะว่างอยู่นะคันนี้ ยางปียี่สิบสามไมล์แสนหกหมื่นสองพันปียี่สิบออโต้ราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาทไปแล้ว มาสุดท้ายแล้วจะจบแล้วคลิปแล้ว มาดูหัวเดี่ยวบ้าง ที่ยังว่างอยู่นะครับ ที่ยังว่างอยู่นะหัวเดี่ยว หัวเดี่ยวตอนนี้นะครับที่ยังว่างอยู่จะมีอยู่สามคันนะ เลขไมล์แสนแปดหมื่นห้าพันทั้งสามคันนะครับราคาเท่ากัน สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันแรกเลยคันนี้ครับแคปไว้เลยนะใครหาอยู่ใครหารถใช้งานหาให้ลูกน้องใช้ หาในเชิงพาณิชย์ปียี่สิบ หนึ่งจุดเก้า สปาร์คนะครับ ตู้อลูมิเนียมความสูงน่าจะเนี่ยความสูงนี่จะอยู่ สองจุด หนึ่ง เมตรนะครับไม่เกิน สองจุดสาม นะคันนี้ว่างครับหนึ่งหนึ่งหกสามนะครับเลขไมล์แสนแปดหมื่นห้าพันราคาสองแปดเก้านะไปคันนี้ว่างอยู่ คันที่ติดจองจะไม่ยุ่งนะครับ ต่อมาคันนี้ครับหนึ่งสองสามห้าไมล์แสนแปดหมื่นห้าพันเช่นกันนะสองแปดเก้าครับคันนี้ว่างอยู่ นะครับ แล้วก็จะเหลืออีกคันหนึ่งจอดอยู่ไหนวะ อีกคันหนึ่งน่าจะอยู่ที่อ๋ออีกคันหนึ่งอยู่เทพารักษ์อีกคันหนึ่งอยู่เทพารักษ์สองคันนี้คือจอดอยู่ที่โกดังบางนาอีกคันหนึ่งอยู่เทพารักษ์แต่ว่าสองคันนี้สวยกว่าที่เทพารักษ์นะ หมดแล้วนะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับผมส่วนใครหาบานสไลด์พวกนี้ที่เทพารักษ์มีนะ เทพารักษ์ก็มีอยู่ อ่า ราคาเริ่มต้นอยู่แสนปลายๆอย่างคันนี้ว่างอยู่คันนี้ ไม่อยู่สอง สองแสนกิโลเมตรปีสองพันสิบแปด นะครับ นี่คันนี้ว่างอยู่นะปีสองพันสิบแปดนะครับแต่คันนี้แซมแจ้งก่อนเลยนะมีในส่วนของ อ่าแก้มแก้มแก้มเนี้ยแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวา นี่นะ มีการแกะทำสีมาแล้วนะ ช่วงล่างพวกรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเสริมแหนบลงน้ำเล่มลงเล่มหน้าสิบแปดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมพร้อมใช้งานละ ภายในเป็นแบบนี้นี่ปีสิบแปดนะ เกียร์เดินหน้าแบบนี้หกสปีดนะปีสองพันสิบแปดนะครับ คันนี้ไม่สองแสนนะราคาคันนี้อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับว่างอยู่นะคันนี้เอาว่าง คันนี้ว่างอยู่อันนี้ก็ว่างอยู่แต่จำราคาไม่ได้ แสนแปดหมื่นบาทนะครับปีสิบแปดนะครับ นี่นะเป็นบานสไลด์นะครับเปิดได้เฉพาะด้านซ้ายด้านขวานะครับ อืม นี่ เนี่ยก็ยกขึ้นแบบนี้แหละนะยกขึ้น เนี่ยยกก็เนี่ยนะ โอเคครับประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้นเดือนเจอกัน นะครับต้นเดือนตุลาเจอกันลานโล่งๆแบบนี้ก็จะมีรถทยอยเข้ามาจอดแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับยอดเดือนนี้นะครับขอบคุณจากหัวใจของแซมจริงๆนะครับผม ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันเดือนตุลาคมสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ